Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
ดีค่ะอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะคะ วันนี้นะคะ แม่อูจะ ไปหาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนเป็นไรคะ อุ้ย มีเด็กน้อยป่วยเป็นอะไรอะ่ะ น้องเป็นไรคะทุกคน น้องเป็นไรคะออมเล็ต ไม่มีใครไม่ตั้งใจเอ้ยไม่มีใครเขาตั้งใจนะลูกแม่อูขอโทษนะไม่มีใครตั้งใจนะลูกนะออดี้ออดี้เป็นไรอู้ my god อู้
สองแผลหนึ่ง
โอ้ดีถึงว่าร้องไห้เสียงดังมากเลย
มดอะไร มาเดี๋ยว
เจ็บไหมคะ
มาเก็บไว้ให้ตัง
เจ็บไหม
ตังรู้หมดแล้วเฟอร์
ไหวไหมลูกไหวไหม
ไม่หมดจำไม่ได้
ถาม
เมื่อกี้ยังตอบไม่ได้เลย
เอาไงดีออมเล็ต
มดอะไรตามหาไม่เจอ มดอะไรตาม
หมดแล้ว
มีอะไรมารักษาน้องไหมออมเล็ต มาเร็วอุ้มน้องเร็ว
อันนี้รักษาได้ไหม
ออมเล็ตให้น้องขึ้นขี่คอได้ไหม
แม่อูครับ
ออดี้ขี่คอไปนั่งตรงนู้นไปลูกไป
มาจ๋า มาแล้วก็พิซ
มาลูกยืน
ช่วยประคอง
ซี่มาหาแล้ว
ให้น้องขี่คอได้ไหม
แม่อูครับ
อ่ะน้องดีขึ้นคอเร็ว
ทีหลังดีกว่าไหมทีคอแม่อูครับเราคิดว่าเอานี้แปะตรงนี้ได้
ขี่คอครับ อ๋อโอ้เอาขี่คอพี่ออมเล็ตเร็ว
อูเกงในสีชมพูเปียะ มาขี่คอ
<laughs> ขี่คอนะคะพี่ใหญ่นะคะของเรานะคะ
เอ้ยตังมา
กางเกงในออมเล็ต
พอดี
ไปออมเล็ต ไปน้องเชเวตไปนี่นะคะน้องออดี้นะคะล้มนะคะ พอดีว่าเล่นวิ่งเล่นกันนะคะจับกันก็เลยแบบ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเมื่อนะคะทุกคนพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ว่าน้องเจ็บนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทำไงดี เลือดไหลเล
หมาอะไรชอบคิดไปเอง
ย
ตั้งชื่อ
เป็นไงบ้างออมเล็ต
ชื่อเพื่อนเรา
หมามโน
เฮ้ยไม่ใช่ชื่อ
รู้ได้ไง
สวัสดี
มโน
เป็นไงบ้างอะ ออมเล็ตออมเล็ต ออมเล็ตไปหายามาทาให้น้องเร็ว
เฟอร์เอามาอยู่
มันมีเบตาดีนปะอ๋อเฟอร์ไปเอามาเหรอ
เฟอร์เอามาอยู่
พี่อะแผลนะคะนิดนึงนะคะ
เฟอร์ไม่รู้ว่าอันนั้นคือจุด save หรือเปล่า
เป็นยังไงนะเล่าแม่อูฟังหน่อยได้ไหมคะ
สมมตินะตรงนี้คือจุด save จริงๆ
เออ
จุด save จริงๆแต่เฟอร์ก็นึกว่าจะ จุด save มันอยู่นี่
เออ
เฟอร์แล้วเฟอร์ก็เดินปัดแล้วก็จะแปะลูกก็วิ่งหนีจะแปะก็อยู่ข้างหลัง ออดี้แล้วเฟอร์ก็ปึ้ง
อ๋อ อ๋อออมเล็ตเฟอร์บอกว่าหาเบตาดีนไม่เจอออมเล็ตไปเอาเบตาดีนตรงโต๊ะคอมพ่อเอ็มมาเร็ว
ฮะ
เบตาดีนโต๊ะคอมพ่อเอ็มอะอยู่ข้างๆอะไปเอามาให้น้องหน่อยเร็วเอาน้ำมาล้างเหรอคะเดี๋ยวแม่อุ๊เก็บของก่อนลูก
ตรงนี้เป็นแผลเป็นเหลืองหรืออะไร
อ่ะ
เป็นแผล
ไอเดี๋ยวก่อนทำงี้ไขว่ห้างไขว่ห้าง ไม่หนูเอียงมาหน่อยเออ นี่นะพี่เฟอร์ทำปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นนะคะอยู่ตรงไหนอีกคะลูก นี่นะคะ เพื่อนกันก็เป็นอย่างนี้นะคะ
แสบนิดนึงดิ
เก่งมากเลยเฟอร์บี้เก่งมากลูก รู้จักล้างแผลให้น้องด้วย
พี่ฟัน
โหดร้ายเกินไปนะพ่อตอง เอาเข็มเย็บไหมลูก เอาเข็มเย็บไหมเย็บแผลอะเอาไหมคะ เย็บเลย <laughs> เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวพี่ออมเล็ตเอาเบตาดินให้นะ โอ้ยพ่อเอ็มเห็นนะตกใจแน่เลยอ่ะ เจ็บไหมลูก ร้องไห้เลยเหรอ
สู้แมวดิ
เอาค่ะเอาค่ะเช็ดให้น้องหน่อยเช็ดรอบแผลนะคะลูก นี่นะคะปฐมพยาบาลนี่พยาบาลของเรานะคะทั้งหมดนะคะ น่ารักตะมุตะมินะคะ นี่
โอเค
เป็นไงล่ะสวยแล้วยังใจดีด้วย อะไรคนนี้อะไรก่อน <laughs> เดี๋ยวเอาร้องไห้อยู่เธอ <laughs> ถึงมาเฉยๆเหรอ
แล้วนี่ก็หัวเราะ
ปลอบใจ ทำให้น้องยิ้มได้นะ ให้อภัยพี่เฟอร์ไหมเออเนาะใช่ใช่ให้อภัยพี่เฟอร์ไหมพี่เฟอร์
ไม่หนูแบบนี้แล้วดิก็คว่ำลงไป
อ๋อ
ไม่หนูจะหลบอ่ะ
อ๋อหนูจะหลบ
หนูจะหลบแต่หนูไม่เห็นเฌอเบ็ทว่าเฌอเบ็ทอยู่ด้านหลัง
อ๋อเหรอ
สะดุดขาเชอ
อ๋อสะดุดขาเฌอเบ็ทอีกทีนึง
เล่นได้ไหมถือว่า
เป็นเพื่อนกันก็ต้องไม่โกรธกันนะลูกนะเข้าใจไหมเล่นด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบ
หนูนั่งแบบนี้อ่ะ หนูนั่งแบบนี้ลูก
นั่งอะไรคะนั่งทำอะไร
หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อยอ๋อนั่งเฉยๆแล้วกันนะรอเบตาดินพี่ออมเล็ตยังไม่มาเลย เธอเบ็ดคิดว่าพี่ออมเล็ตจะหาเจอไหม
มีแต่ยาดมไม่มีเบตาดีน
แม่อุมีอยู่ข้างๆโต๊ะคอมพ่อเอ็มอ่ะ เจอไหมลูก เอาดีๆให้นับอีกทีหนึ่ง มียิ้มแบบเนี้ยแม่อูรู้
อยู่ไหน
อยู่ตรงพุงเธอไง พุงเธออ่ะ อ๋อ
นี่คือกล่องพยาบาลนะ
ไหน
เออเมตาดีนเนี่ยทำไมไม่เอาสำลี
ไม่มีสำลีบ้านแม่อูอะลูก
สำลีกับกระดาษทิชชู่มันเหมือนกัน
นะ
ขอ
ไม่ใช่พ่อตอง
อันนี้กระดาษทิชชู่ซับเบตาดีน
ไม่หนูเทไปเลยลูกเทไปเลยค่ะ
อันนี้กระดาษทิชชู่แบบ
เทที่แผล แบบว่า
มันซับง่าย
บางๆบางๆ
อันนี้ไม่บางนะกระดาษทิชชู่ไม่บาง
อันนี้แม่อุทำให้ลูก
อาจารย์
มาไป
เฟอร์เทเลยเฟอร์เทเลยแล้วก็เฟอร์เช็ด
เออ
ถ้ามันมีขอบรอยอ่ะ
อืม
แม่
เออจริง
โอ้โหแดงเถือก
เออที่แขนนะลูก
โอ้ ดำเปลือก
แขนนะลูกแขน
เอาดิดูนี่ไว้
โอ้ย
อีบี เอาดิดูนี่ไว้
อ่ะพี่เปอร์
อุ้ยดีเลือดออก
ไม่ใช่ค่ะเบตาดีนค่ะ
ซอสมะเขือเทศหรอมะ
ซอสมะเขือเทศ
เยี่ยวเยี่ยวน่าเกลียด
เดี๋ยวให้เอาเซนเซอร์ให้ด้วยนะ
แต่ดูนี่
โอเค
มันมีกล่องพยาบาลอยู่ข้างหลัง
มีปะอุ้ยมีพลาสเตอร์ด้วยเหรอออมเล็ต ออมเล็ตเบตาดีนเก็บด้วยค่ะลูกเดี๋ยวไว้ใช้
ไหนอ่ะมันมีพลาสเตอร์
นี่ไง
มีพลาสเตอร์น่ารักน่ารักให้ออดี้ด้วยนะ
เอาติดแผลไหน
เดี๋ยวเล่นไหม
เพราะฉะนั้นออดี้หายแล้วใช่ไหมคะ
ออดี้ชอบพลาสเตอร์ผ้ายังไง
ถือกันเอ้า
ออมเล็ตไม่จิ้มไม่จิ้มค่ะไม่จิ้มตรงแผลค่ะลูก มันสกปรกค่ะลูกมันต้องใช้ครั้งต่อไป เอาฝามาใส่ก่อนลูก
เดี๋ยว มันแห้งแล้วอ่ะ
มาใช่แบบนี้
ไม่เป็นไรลูกเฟิร์นไม่เป็นไร
แต่กี้เช็ดไปเยอะ
มาใช่แบบนี้อัน
ไม่เป็นไรลูกพอแล้วพอแล้วครั้งเดียวพอ ครั้งเดียวพอออมเล็ตเอาบีตาดีนไปเก็บ
แผลออดี้นี่ก็
ใส่เข่าลูกตังก็ใส่เข่า
แล้วก็ต้องเอากระต่ายบินมาใช่ไหม
เดี๋ยวก็ต่ายบินมาทำอะไรออมเล็ต อ่ะปิดฝายเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่ออดี้นะคะเขาเล่นกันนะคะทำให้หกล้มเนาะได้2แผลเลยใช่ไหมออดี้โอ้ได้เยอะจังเลยลูก ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วต้นน้ำเพื่อนป่วยอยู่ เพื่อนป่วยอยู่ค่ะต้นน้ำทำอะไร เพื่อนป่วยอยู่อ่ะ ให้กำลังใจเพื่อนหน่อยได้ไหมอ่ะไปเป่าให้เพื่อนหน่อยได้ไหม ไปไล่มนต์คาถาให้เพื่อนหน่อยได้ปะ
ติดไป2 แผลแล้วแขนกับ
อ่ะไล่มนต์คาถา
จะเล่นต่อหรือว่าจะนั่ง
ทำไง พ่วงนี่หายแล้ว <laughs> อาเฌอเบ็ทเล่นมุกให้ฟังหน่อยเลย